ห้าร้อย ปี ลูมินและอีเธอร์ และโชคชะตา ก่อนเริ่มคลิปวิดีโอก็ขอเตือนก่อนเลยนะครับ ว่านี่จะเป็นการ spoil เนื้อหาในช่วงต้นเกมบางส่วน ในช่วง patch ตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง และจะมีบางส่วนจาก patch อื่นๆด้วย ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ย ก็เชิญไปรับชมวิดีโอได้เลยครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับลูมินและอีเธอร์ให้มากขึ้นกันครับ
Outlanders do not belong in this world. One day, this journey will reach its end.
ถ้าอ้างอิงจากในช่วงต้นเกม เราจะเห็นได้ว่าตัวละครอย่างไพมอน ได้ทำการพูดกับตัวละครหลักของเรา เมื่อเราลงมาที่โลกของ Genshin Impact หากเราเลือกตัวละคร Ether เขาก็จะเล่าว่าตัวละครนี้มี background ก็คือ เขากำลังตามหาน้องสาวของเขา และไม่รู้ว่าน้องของเขาอยู่ที่ไหน และพลัดพรากจากกันมานานขนาดไหน และนั่นคือช่วงเวลาที่เขากำลังสับสน และตื่นขึ้นมาท่ามกลางวันเวลาที่ไม่แน่ชัดและได้มาเจอเข้ากับไพมอนในช่วงต้นเกม และได้เธอมาเป็นผู้ช่วยนำทางให้ อีกด้านหนึ่งตัวละครอย่างลูมิน เธอก็จะตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกที่ถูกปลดปล่อยจากพันธนาการ จากหญิงสาวแปลกหน้าที่พลัดพรากเธอออกจากพี่ชาย และได้ตื่นมาในสถานการณ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับพี่ชายของเธอ หลังจากที่เธอได้ถูกปลดปล่อย แล้วรู้สึกตัวดูเหมือนว่าการจองจำของเธอจะยังไม่จบและเธอก็รู้ตัวดีว่าเธออยู่ท่ามกลางไฟสงครามแห่งเมืองปริศนา ที่เธอก็แทบจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าชื่อเรียกของมันคืออะไร ช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่มากๆ ทำให้เธอรู้สึกว่าทุกๆอย่างรอบตัวเธอมีแต่ความพินาศ ความวุ่นวาย ความโกรธแค้น แห่งเปลวไฟแห่งสงคราม ขณะที่เธอกำลังพยายามหนีอย่างสุดชีวิต เพราะเธอไม่สามารถทำอะไรได้ แม้กระทั่งใช้พลังต้นกำเนิดของเธอ และเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอกำลังเจออยู่กับอะไร และทันใดนั้นเอง เธอก็ได้หยุดและชะลอความสับสนของตัวเองไว้เพียงแค่ภายใน และจ้องมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เธอสัมผัสได้ถึงความน่าสยดสยอง ที่เธอกำลังเห็นอยู่ในณขณะนี้ และเธอได้สับสนเป็นอย่างมาก จนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เธอได้เห็นภาพแผ่นดินที่กำลังถูกดูดกลืน และสิ่งปลูกสร้าง พังเสียหาย อยู่ภายใต้เปลวไฟขนาดใหญ่ และวัตถุปริศนา ถ้าเราค้นหาไปที่หน้าข้อมูลเพิ่มเติม ในหน้าเว็บไซต์ของ Genshin Impact ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Teyvat เอาไว้ ในนั้นจะมีสิ่งหนึ่งที่เขียนอธิบายไว้ได้อย่างดีว่า นี่คือดินแดนที่ได้ล่มสลายไปแล้ว เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากเมืองที่อุดมสมบูรณ์ ในอดีตอันไกลโพ้น คอนได้เคยมอบความสามารถพิเศษเฉพาะธาตุให้กับมนุษย์ ด้วยความช่วยเหลือจากพลังดังกล่าว ผู้คนจึงได้สร้างบ้านเกิดอันอุดมสมบูรณ์ จากถิ่นทุรกันดาร จากเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสี และจิตวิญญาณของผู้คน ในตอนนี้ไม่เหลืออะไรเหล่านั้นอีกแล้ว เป็นการล่มสลายอารยธรรมโบราณที่แท้จริง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ ห้าร้อย ปีก่อน แม้ว่าภัยพิบัติของโลกจะยุติลง แต่ความสงบสุขก็ยังไม่ได้รับการฟื้นฟู ซึ่งถ้าเราสังเกตใน Official Trailer ที่ออกฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบ เราก็จะสังเกตในฉากสุดท้าย ที่ตัวละครของเราอย่างลูมิน ได้ถึงกับนั่งลงบนพื้น และจ้องมองไปที่เมืองที่กำลังล่มสลาย หายไปต่อหน้าต่อตาของเธอ เราก็จะสังเกตได้ว่า ถ้าเรามองย้อนกลับเข้าไปในเกมอีกทีหนึ่ง เราจะเห็นเมืองเมืองหนึ่งที่เราได้เจอเป็นเมืองแรก อย่างเมืองมอนสตัดจะมีสถานที่ที่คล้ายคลึงกันอยู่ ตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันออกของแผนที่ หรือนี่ก็คือสถานที่ในจุดที่เราเริ่มเกม ก่อนที่จะเข้าเมืองนั่นเอง เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีเศษซากปรักหักพัง อยู่ทั่วบริเวณ ที่ดูเหมือนจะมีศิลาโบราณ และเก่าแก่ รวมถึงรูปปั้นขององค์เทพที่ตั้งตระหง่านอยู่ในบริเวณใจกลางเกาะด้วย ซึ่งมันดูละม้ายคล้ายคลึงกับสิ่งที่ลูมินเห็น ในตัวอย่างของเกมในปี สองพันยี่สิบ คำถามก็คือ อารยธรรมที่แท้จริงได้ถูกลบเลือนไปหรือเปล่า จากการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตและผู้คนมากมาย แต่ยังไงกันล่ะ ใครจะทำเรื่องแบบนี้ ทำได้ยังไง และทำทำไม การที่จะเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ย ผมจะต้องเล่าเรื่องราวของธาตุทั้งเจ็ดและเรื่องราวของลูมินและอีเธอร์ให้ทุกคนฟังกันก่อนนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะแยกจากกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง เราต้องมาเริ่มกันที่พวกเขามาจากไหนและมาอย่างไรกันก่อน คู่ฝาแฝดอย่างลูมินและอีเธอร์ ได้ออกเดินทางไปหลายต่อหลายโลกและหลายต่อหลายภพเคียงข้างกันมาโดยตลอดแต่อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาดันได้มาถึงในโลกที่พวกเขาไม่รู้จัก แต่สำหรับพวกเขานั้น ก็คงเป็นเพียงแค่อีกโลกหนึ่ง ที่ได้เดินทางมาถึงเท่านั้นเองและพวกเขาก็ได้พบว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด พวกเขาได้มาถึงในช่วงเวลาแห่งเปลวไฟสงครามเข้ามาสู่ในโลกที่ผู้คนกำลังหวาดกลัวและช่วงเวลาที่สับสนพวกเขาพบแต่สิ่งที่นำพามาซึ่งความสิ้นหวังและพบกับสิ่งที่น่าเหลือเชื่อทั้งพลังเหนือจินตนาการและสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้ ล้วนนำพาทั้งสิ้น มาด้วยความพินาศและการทำลายล้างพวกเขาตกลงมาในโลกนี้และตัดสินใจว่าจะจับมือกันและจากไปสองพี่น้องตกลงกันว่าพวกเขาไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามที่ไม่อาจจะตัดสินถูกผิดได้เพราะพวกเขาแทบไม่รู้จักโลกใบนี้เลยด้วยซ้ำแต่ทางออกของเทเวสนั้นถูกปิดกั้นอย่างสิ้นเชิงโดยผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า ผู้รักษากฎแห่งสวรรค์แต่นั่นคือชื่อจริงของเธอหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่ชื่อที่เธอมอบให้กับตัวเองเพื่อสนองเจตจำนงหรือความต้องการบางอย่างที่แท้จริงเพื่อประกาศให้ผู้คนเหล่านั้นที่เข้ามารุกรานหรือตั้งใจเข้ามาโดยไม่พึงประสงค์ได้รับรู้ถึงพลังของเธออย่างเช่นฝาแฝดคู่นี้ที่เธอกำลังเข้ามาขัดขวางพวกเขาเธอประกาศว่าการเดินทางของพวกเธอได้สิ้นสุดลงแล้วที่นี่ เธอสังเกตเห็นว่าพวกเขาไม่ใช่คนพื้นเมืองในโลกของเทเฟสแต่ในความลุ่มหลงในอำนาจและพลัง มาพร้อมกับความโกรธที่เธอมี ในจิตใจของเธอตอนนี้มีแต่ความหยิ่งผยองไม่ยอมฟังอะไรที่ฝาแฝดคู่นี้พูดกับเธอ เธอพยายามในการโจมตีด้วยพลังที่มหาศาลของเธอ เธอไม่ยอมอ่อนข้อและไม่ยอมให้พวกเขาออกไปจากโลกของเธอได้โดยดี พร้อมทั้งประกาศว่าเธอจะกวาดล้างมวลมนุษยชาติให้หมดไป และเธอจะไม่สนใจสิ่งใด และคำถามต่อมาก็คือเธอเป็นใครกันแน่และเธอทำแบบนี้ทำไม เธอเกี่ยวข้องอะไรกับต้นตอของสงครามหรือเปล่าเธอเป็นผู้ถูกเลือกจากเทพเจ้าหรือเปล่าเธอแสดงให้เห็นแล้วว่าเธอมีพลังมหาศาลและมากมาย เกินกว่าจะระบุธาตุหรือพลังที่เธอใช้ได้ ราวกับว่าเธอได้หลอมรวมทุกพลังและอยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งหมดแล้วหรือจริงๆแล้วเธอมาจากอีกโลกหนึ่งที่เราไม่รู้จัก ถ้ากลับมาในคำตอบเดิมในคำตอบที่ว่า ถ้าเธอเป็นคนที่ถูกเลือกโดยพระเจ้าจริงๆ เพื่อลงมารับผิดชอบหน้าที่ในการควบคุมห้วงเวลาแห่งนี้ แล้วมนุษยชาติไปทำอะไรให้เธอโกรธมากขนาดนั้น อารยธรรมโบราณอันเก่าแก่มักจะมีเรื่องเล่าว่า พลังของพวกเขานั้นมีมหาศาลมากถ้าเทียบกับคนในยุคนี้ พวกเขาค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่ที่ได้รับมาจากเทพเจ้านั่นเป็นเรื่องเล่าของกลุ่มคนกลุ่มแรกๆบนโลกใบนี้ที่ได้รับพลังมาเป็นกลุ่มแรกๆและช่วยกันสร้างโลกใบนี้ขึ้น ทำให้พวกเขาสามารถ ไปยังสถานที่ที่พวกเขาเรียกว่าสวรรค์ได้ คนเหล่านี้บอกว่าพวกเขามีพลังมากพอที่จะสามารถขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ได้ และเป็นหนึ่งในอาคอนได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งใด ถ้าสิ่งที่พวกเขากล่าวอ้างนั้นเป็นจริง เท่ากับว่ากำลังมีกลุ่มคนที่กำลังมองหาสมาชิกหน้าใหม่ หรือกำลังฝึกฝนมนุษย์กลุ่มใหม่ๆ ที่ถูกคัดสรรโดยโชคชะตา หรือการกำหนดและการเลือกจากเทพเจ้า ให้มาเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่อนุญาตให้สามารถครอบครองพลังอันมหาศาลได้อยู่หรือเปล่า ความโกรธแค้นในตอนนี้เลยมีโอกาสที่จะเกิดจากคนกลุ่มสมัยโบราณ ที่สืบทอดเจตจำนงอันแรงกล้ามาสู่ลูกหลานของพวกเขา เพื่อจุดประสงค์ในการขึ้นสู่สวงสวรรค์และครอบครองพลังที่แท้จริงได้ ต่อมาหลายชั่วอายุคน และพยายามสั่งสอนลูกหลานของพวกเขาว่า จงทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ และเห็นได้ชัดว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริง การที่เธอต้องลงมาหยุดความทะเยอทะยานอันบ้าคลั่ง ก็อาจจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลก็ได้ เพราะถ้าเกิดขึ้นจริง อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเธอ และโลกใบนี้อย่างแน่นอน แต่ในตอนนี้เธอไม่มีความรู้สึกที่จะเมตตา การแยกแยะถูกผิดอยู่ในจิตใจเลยแม้แต่น้อย กับผู้คนที่เข้ามาในเขตของเธอ เช่นฝาแฝดคู่นี้ เธออาจจะกำลังคิดว่า พวกเขาเป็นคนที่สามารถขึ้นมาสู่สวงสวรรค์นี้ได้แล้ว และกำลังจะมาแย่งชิง พลังบางอย่างจากเธอ สำหรับเธอแล้วฝาแฝดคู่นี้ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งภัยคุกคามสำหรับเธอเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งอื่นใด ถ้าเธอปล่อยให้พวกเขาออกไปจากโลกใบนี้ เขาอาจจะกลับมาอีกก็ได้ เพื่ออะไรบางอย่าง เธอเลยพยายามที่จะจองจำพวกเขาไว้ แต่พลังของเธออาจจะมีไม่มากพอ หรือเป็นความตั้งใจ เธอสามารถเลือกพันธนาการไว้ได้ แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งคนเท่านั้น โดยใช้พลังเทพอันมหาศาลของเธอ และทันใดนั้น ลูมินได้ถูกลูกบาศก์รูปร่างประหลาดกำลังปกคลุมไปทั่วร่างกายของเธอ และบังคับให้เธอไม่สามารถทำอะไรได้ แม้แต่จะขยับตัว หรือว่าคิด และนั่นก็คือ วัตถุรูปร่างเดียวกันที่ทำลายเมืองจนพังพินาศที่ลูมินเห็นในขณะที่กำลังฟื้นขึ้นมานั่นเอง เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่จองจำเธอไว้จะพาเธอไปไหนและทำอะไรกับเธอบ้างในระหว่างที่อยู่ในนั้น อาจจะเป็นการดูดพลังงานจากเธอไปให้ผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเป็นผู้คุมกฎแห่งสวงสวรรค์หรือเปล่า แต่นั่นก็เป็นแค่การคาดเดา และเมื่อเราลงลึกเข้าไปในดีเทลตรงนี้ หรือรายละเอียดข้างใน เราก็จะพบว่ามันจะมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้านับกันตามความเป็นจริง คงจะน้อยคนมาก ที่จะสามารถขึ้นมาเผชิญหน้ากับเธอได้ถึงห้วงเวลาแห่งนี้ได้ หรือเธออาจจะต้องการเพียงแค่ดูดพลัง เพราะว่ารับรู้ถึงพลังอันมหาศาลที่ออกมาจากฝาแฝดคู่นี้ และพวกเขาได้รับมาจากไหน เธอพยายามที่จะถามจุดประสงค์ของเอเธอร์อยู่บ้างแต่นั่นก็เพื่อทำให้เขาถอยร่นออกไป และทิ้งระยะของเธอจากเขาให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองเพื่อจะได้มีเวลาไปจับน้องสาวของเขาและอีเธอร์ได้เห็นแบบนั้นทำให้เขาโกรธมากและพุ่งตรงไปอย่างรวดเร็วในที่ที่น้องสาวเขากำลังยืนอยู่และกำลังถูกพลังปริศนากำลังกลืนกินอยู่ผู้คุมพยายามทำแบบเดียวกันกับอีเธอร์ด้วยแต่เมื่อเธอปล่อยพลังเข้าไปเพื่อที่จะพยายามดูดซับพลังของเขาและพันธนาการเขาเอาไว้พลังของเขาเองพยายามที่จะขัดขืนและโต้กลับแต่นั่นก็ไม่เพียงพอสำหรับตอนนี้เขาไม่มีพลังพอที่จะต่อต้านผู้คุมได้แต่ดูเหมือนว่าผลลัพธ์จะแตกต่างกันออกไปเพราะอีเธอร์พยายามที่จะขัดขืนอย่างสุดกำลังนั่นอาจจะเป็นทฤษฎีที่เป็นไปได้ว่าทำไมพวกเขาถึงถูกแยกออกจากกันและอยู่กันคนละช่วงเวลาในตอนนี้ความเงียบมาเยือนร่างของพวกเขาได้หายไป อีเธอร์ถูกส่งมาในโลกในอนาคต ห้าร้อย ปีหลังจากเหตุการณ์โลกล่มสลาย ในวันที่บ้านเมืองถูกฟื้นฟู และโลกได้รับการเยียวยาแล้วและลูมินถูกส่งกลับไปในอดีต ห้าร้อย ปี ในช่วงเวลาแห่งการล่มสลาย ที่เต็มไปด้วยไฟสงครามและความพิโรธของเทพเจ้าหลังจากความสับสนของลูมินทำให้เธอเริ่มได้สติขึ้นมาบ้าง และเริ่มที่จะมองหาการแก้แค้น รวมถึงความต้องการที่อยากจะตามหาพี่ชายของเธอให้พบ โดยก็เช่นกัน แต่ความจริงอีกอย่างหนึ่งที่สามารถพูดได้และเป็นเรื่องจริงก็คือ ในช่วงห้าร้อยปีก่อนหน้าหรือว่าในช่วงเวลาของลูมิน เธอสามารถเป็นหนึ่งในพยานชั้นดีได้ สำหรับการกระทำอันโหดร้ายของเทพเจ้า กับเหล่าสรรพสิ่งทั้งหมดในเมือง ที่ได้พังพินาศลงไปต่อหน้าต่อตาของเธอในวันที่เธอตื่นขึ้น นั้นแสดงให้เห็นว่า ความโกรธของลูมินนั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เหตุผลส่วนตัวก็เป็นไปได้แต่ถ้าทฤษฎีที่ว่าเป็นจริงแสดงว่า ลูมินนั้นใช้พลังน้อยมากจริงๆหรือว่าไม่ได้ใช้การปกป้องตัวเองหรือว่าใช้พลังในการต่อต้านผู้คุมเลยแม้แต่น้อย ในระหว่างที่กำลังโดนพลังปริศนากลืนกินอยู่ ต่างกับของพี่ชายอย่างอีเธอร์ ที่พยายามต่อต้านทำให้เกิดความแตกต่างกันเห็นได้ชัดระหว่างฝาแฝดคู่นี้ ในช่วงเวลาของเธอในโลกอดีต เป้าหมายของเธอคือการแก้แค้นและการล้างแค้นผู้คุมกฎคนนั้นที่ได้ทำการขังเธอและหวังว่าจะได้รับพลังของเธอคืนมาอย่างสมบูรณ์แบบและการตามหาพี่ชายของเธออย่างอีเธอร์ ลูมินพยายามจะตามหารูปปั้นให้ครบ และพยายามฟื้นฟูพลังของเธอกลับคืนมาในการดูดซับพลังเหล่านั้นแบบเดียวกับที่อีเธอร์ทำ อาคอนเป็นที่รู้จักกันดีว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่ง vision ในการควบคุมธาตุใดๆเลยเพราะพวกเขามีความเชี่ยวชาญอย่างมาก พวกเขาไม่มีแม้กระทั่ง vision ติดตัวเลยแม้แต่น้อยแต่สามารถควบคุมพลังได้ทั้งหมดแต่เมื่อพลังนั้นกลับคืนขึ้นมา สู่พวกเขาอย่างแท้จริง พวกเขาคงมองหาหนทางที่จะไปท้าทายเทพเจ้าอีกครั้งแน่นอนในตัวอย่างเกมที่ถูกปล่อยออกมาในปีเดียวกัน การที่เธอได้เดินเหยียบดอกไม้ที่พื้นดินอย่างไม่ใยดี แสดงให้เห็นถึงความไร้เดียงสาของเธอนั้นได้หายไปเกือบหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ความโกรธแค้นและความทะเยอทะยาน และพร้อมจะทำทุกอย่างให้บรรลุเป้าหมายได้ โดยไม่ต้องสนใจวิธีการ ความอยุติธรรมนี้ ทำให้เธอได้เผชิญกับช่วงเวลาที่เลวร้าย เกินกว่าใครๆจะจินตนาการได้ และเธอได้ตอบโต้มันและไม่ยอมแพ้ กับโชคชะตาที่เล่นตลกกับเธอ แต่เธอก็ยังไม่ได้สูญเสียตัวตนของเธอไปอย่างสมบูรณ์ ที่ระหว่างช่วงเวลาอันยาวนาน ที่เธอได้ออกเดินทาง ผ่านมานานถึงห้าร้อยปี เธอได้รับรู้สักทีว่าพี่ชายของเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่ เธอได้กลับมาเป็นตัวเธออีกครั้ง ความสัมพันธ์ของเธอกับพี่ชายของเธอ ความรู้สึกเหล่านั้นได้เข้ามาแทรกแซงแผนการในสมองของเธออย่างเต็มที่ แต่เดิมแล้วเธอมีแค่คำว่าโกรธแค้น แต่ตอนนี้กลับไม่ใช่ ทำให้เธอรู้สึกตัวขึ้นมาได้อีกครั้ง แต่หลังจากที่เธอได้วิ่งออกไปข้างหน้า และวิ่งไปเรื่อยๆ ตามสัญชาตญาณของเธอ เพื่อที่จะไปพบพี่ชายที่เป็นที่รักของเธอ เธอได้เห็นเขาอยู่ตรงหน้า ต่อหน้าต่อตาของเธอ ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่เธอกลับปฏิเสธที่จะพบพี่ชาย แต่หัวใจของเธอนั้นก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ยังไม่เติมเต็ม และแฝงไปด้วยความเกลียดชังอยู่ จากความโกรธ ความเกลียด และความแค้น ทำให้เธอตัดสินใจที่จะออกมาแทน แทนที่จะเข้าไปหาอีเธอร์ และบอกกับตัวเองว่า เธอจะมาพบพี่ชายของเขาแน่นอน และการเดินทางของเธอสิ้นสุดลง และตั้งใจว่าจะทำตามแผนที่วางเอาไว้ด้วยตัวคนเดียว และไม่เอาเขามาเกี่ยวข้องอีกแล้ว ในการรวบรวมพลังและแก้แค้นให้สำเร็จ ทั้งน้ำเสียงและจุดประสงค์ของเธอ นั้นแน่ชัดมากกว่าใครๆ มันมีทั้งความแน่วแน่และความตั้งใจของเธอ แม้ว่าเธอจะอยากพบกับพี่ชายของเธอมากขนาดไหนก็ตาม เธอตามหาและฝันถึงมาตลอด ห้าร้อย ปี กับการหวนกลับมาพบกันอีกครั้งของอีเธอร์และลูมิน ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นแน่นแฟ้น และไม่มีอะไรที่จะพลัดพรากพวกเขาออกจากกันได้ ตราบใดที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ ห้าร้อย ปีที่เธอฝันเอาไว้ เป็นเวลายาวนานมาก จนไม่มีใครสามารถจินตนาการออกมาได้ และในที่สุดเธอก็พบว่าเขายังมีชีวิตอยู่ดี และมีความปลอดภัย แต่อีกเหตุผลหนึ่ง ก็คงเป็นความกลัวในใจลึกๆของลูมิน เพราะว่าเขาเห็นท่าทางของอีเธอร์ที่ดูสมบูรณ์ และก็เหมือนตัวเขาจริงๆ ทำให้เธอคิดว่าถ้าพี่ชายของเธอเข้ามาขัดขวางเธอขึ้นมา เธออาจจะไม่สามารถตอบโต้หรือว่าสู้กลับได้ และนั่นก็เลยส่งผลให้เธอ ไม่สามารถทำตามแผนที่วางเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นจริงๆ และเธอมาไกลเกินกว่าที่จะหยุดลงแล้ว ในช่วงเวลาแรกเห็น เธอได้หยุดมอง และมองอย่างตั้งใจ มองช่วงเวลาเหล่านั้น ราวกับว่าเธอรอคอยมันมานานแสนนาน กับการได้เห็นคนที่เธอรัก และตามหามาอยู่ตลอดหลายร้อยปี นั่นอย่างน้อยที่สุด เขาก็ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ตัวละครต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในเรื่องของความเป็นอยู่และความคิด รวมถึงจุดประสงค์ในการเดินทางด้วย ถ้าลูมินในตอนนี้สามารถเอาชนะพี่ชายของเขาได้แบบสบายๆ และหากเขาไม่เห็นด้วย เธอก็สามารถที่จะบังคับเขาได้ แต่เธอกลับไม่ทำ แล้วทำไมลูมินถึงเลือกที่จะเดินจากไป อาจจะเป็นเพราะว่าเธออยากจะปกป้องพี่ชายของเธอด้วยวิธีของเธอเอง และไม่อยากให้เขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับความวุ่นวายนี้ก็เป็นไปได้ เธออยากจะเผชิญหน้าและจบมันด้วยตัวของเธอเอง และนั่นก็คงเป็นเหตุผลที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ สำหรับความคิดเห็นของผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องในเกมนี้ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย อาจจะมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆให้ผู้เล่นอย่างเราๆได้ลุ้นกันมากพอสมควรเลยแหละครับ เพราะว่าเรื่องของปมเนี่ยมันก็ยังไม่จบเลยแหละถ้าจะให้เล่ากันจริงๆเนี่ยก็คงยาวมากๆเลยแหละครับ มันก็มีหลายเรื่องเลยนะ รวมถึงให้ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ย ได้ลุ้นกันด้วยนะครับว่าเราจะสมหวังหรือเปล่า กับการพบกันระหว่างฝาแฝดคู่นี้อย่างแท้จริงและรวมตัวกันอีกครั้งหลังจากพลัดพรากกันมานานก็อาจจะมีอีเวนต์เพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปสำหรับใครที่เชียร์คู่นี้อยู่ซึ่งในเรื่องในเกม Genshin Impact เนี่ย ผมก็คิดว่ามันมีความลึกและมีความสวยงามมีความลึกซึ้งเป็นอย่างมากเลยแหละครับทำให้กลายเป็นเนื้อเรื่องที่ชวนติดตามและสนุกไปในเวลาเดียวกัน ส่วนวิดีโอเนื้อเรื่องคลิปทฤษฎีต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยก็สามารถรอติดตามชมกันได้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมวิดีโอใหม่ๆ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ